สวัสดีครับ วันนี้นะครับ พวกเรา สาม คน เอ็กซ์ แอล ม่อนเต็มชายนะครับ พวกเราจะมานำเสนออุปกรณ์ที่เราได้ทำ ดี ไอ วาย ในวันนี้นะครับ ก็คือมาดูกันใกล้ๆนะครับ อุปกรณ์ในวันนี้นะครับ มีส่วนประกอบด้วยกันทั้งหมด สี่ อย่างด้วยกัน อันแรกเป็นใบพัดนะครับ อันที่สองอะไรนะครับ มอเตอร์ครับ มอเตอร์นี้เป็นมอเตอร์ สาม โวลต์ เป็นมอเตอร์ ดี ซี ครับ และรางถ่าน สอง เอ นะครับ สี่ ก้อน แล้วก็ถ่าน สอง เอ สี่ ก้อนนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือยางรัด ทั้ง สี่ อันนี้เดี๋ยวเราจะนำเสนอวิธีการประกอบด้วยกัน เป็นการประกอบอุปกรณ์ของเราเข้าด้วยกัน มาดูใกล้ๆเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง เราใส่ถ่านลงไปในรางถ่าน สี่ ก้อนด้วยกันนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ วิ่งนี้สดออก แล้วก็ใส่อันนี้ลงไป ใส่ตรงนี้นะครับ เราอยากจะแนะนำให้ระมัดระวังด้วย เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันแตกได้ง่ายนะครับ อ่ะ ใส่เสร็จแล้วก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ ต่อไปจะเป็นการประกอบใบพัดนะครับกับมอเตอร์เข้าด้วยกันเนาะ อ่ะ เราก็เสียบใบพัดเข้ากับมอเตอร์เลยนะครับ ในระหว่างที่เสียบเนี่ยให้เข้ามันจะเข้ามาอยู่ถึงจุดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ถือว่าใช้ได้แล้วเนาะ ระยะห่างประมาณนี้นะครับ อ่ะ ตอนนี้ใบพัดได้แล้ว ตัวแหล่งจ่ายไฟได้แล้วนะครับ เราก็จะเอาสองส่วนนี้มาต่อเข้าเข้าหากันด้วยการต่อแบบอนุกรมนะครับ อ่า มอเตอร์นะครับ จะมีการเมื่อรับไฟเข้ามา ถ้ารับไฟผิดด้านมันจะหมุนสลับด้านกันนะครับ โดยตอนนี้เราได้ทำการทดสอบแล้ว และรู้ว่าฝั่งนี้ต้องรับไฟสายสีแดงก็คือไฟด้านบวกเข้าด้านนี้ และด้านลบเข้าด้านนี้นะครับ อ่า แล้วเราก็ต่อไฟสีแดง สายสีแดงเข้า อืม สีน้ำเงินเข้านะครับ เราจะเอามอเตอร์ใบพัดนะครับ ใส่กับตัวถ่านก่อน แล้วเราก็จะมัดด้วยสายยางแบบนี้นะครับ ใส่สี่เส้นนะครับ ว่ามอเตอร์เนี่ยต้องเลื่อนมาด้านหน้านิดนึงนะครับ เพื่อที่จะใบพัดจะได้ไม่ติดกับตัวถ่านครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่ยางรัดเส้นสุดท้ายลงไป เพื่อล็อกมอเตอร์ให้อยู่นิ่งในขณะที่ใบพัดหมุนครับ และก็มาสู่ขั้นตอนสุดท้ายของก็คือการต่อวงจรนะครับ โดยเราได้เขียน เราได้ทดสอบแล้วว่าถ้าต่อขั้วบวกเข้าฝั่งนี้และขั้วลบเข้าฝั่งนี้ ใบพัดจะหมุนโดยที่ลม พัดออกด้านหน้านะครับเราก็เลยหมายไว้ว่าตรงนี้เป็นคำว่าแดงนะครับเราจะต่อเส้นสีแดงเข้ากับฝั่งนี้ของมอเตอร์และต่อ สายไฟเส้นสีดำนะครับซึ่งเป็นขั้วลบเข้ากับฝั่งดำก็คือฝั่งที่รับขั้วลบของมอเตอร์ครับ เมื่อมอเตอร์หมุนนะครับมันจะพัดในลักษณะนี้และทำให้ลมพัดไปด้านหน้าแต่ถ้าเราต่อสลับขั้วลมจะพัดตรงข้ามกันและลมจะพัดไปด้านหลังนะครับ การใช้งานของเรานะครับ เราจะใช้สวิตช์โดยสวิตช์เนี่ยจะอยู่ที่ตัวรางถ่านของเราอยู่แล้วนะครับ แป๊บนึงนะครับสายมันหลุดครับ ที่จริงแล้วเนี่ยถ้าจะทำให้ดีเนี่ยเราควรจะล็อกสายไฟไว้กับข้างล่างผมจะสละสายยางหนึ่งเส้นนะครับ เพื่อที่จะล็อกสายไฟให้มันติดกับตรงนี้ไว้โอเคไหมครับอ่ะต่อไปเราจะเปิดสวิตช์หนึ่งสองสาม อ๋อเย็นชื่นใจ และตอนนี้นะครับ เราอยากรู้ว่าลมพัดใส่หน้าผมจริงหรือเปล่า โอ้โหลมพัดแรงมากเห็นไหมครับนี่เป็น พัดลม ดี ไอ วาย ของพวกเรา และกลุ่มพวกเรา ผม ม่อน ผม เอ็กซ์ แอล และผมเต็มชายก็จบการนำเสนอเพียงเท่านี้สวัสดีครับ